ก็ คิดว่าหลังจากดิจิทัลวอลเล็ตแล้วมันก็คงกระเตื้องขึ้นเยอะเลยล่ะเพราะเงินในระบบมันไม่พอ คือ เงินมันที่มีอยู่ในระบบมันถูกดูดออกไป ถูกดูดออกไปหมดเพราะว่า ก็เป็นห่วงเขาเป็นห่วงแบงก์กันเยอะไปทำให้แบงก์ จะไม่ไม่มีเงินที่จะไปปล่อยกู้เพราะว่าดูดหมด ดูดไม่ใช่ไม่มีเงินปล่อยกู้คือเงินมันถูกดูดไปเยอะไป แค่นั้นเอง
คุณทักษิณมองยังไงกับคำวิจารณ์ของ ดิจิทัล วอลเล็ต ที่พรรคก้าวไกลหรือหลายคนมอง
อ๋อก็ ก็เป็นเรื่องธรรมดาฮะเป็นเรื่องธรรมดาทุกอย่างใครทำอะไรมันก็มีทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วย นะครับก็ แต่ว่า คิดว่ารัฐบาลคงทำเพื่อประโยชน์ของประเทศเพราะหลักการของรัฐบาลในครั้งนี้ก็คือว่า เนื่องจากว่าประเทศเราเนี่ย มันโตโตช้ากว่าประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนทั้งหมด โตช้าเพราะว่า เงินในระบบเราไม่พอ ไม่พอที่จะหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจ ก็เลยต้อง ต้องเขาก็เลยรัฐบาลก็เลยอยากจะเติม เงินเข้าไปสู่ไปหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจ
ในมุมในมุมมองของคุณทักษิณมองว่าโครงการนี้มันจะตลอดรอดผ่านตลอดรอดฝั่งไหมคะ
คุณทักษิณคะ
ไม่น่าจะมีอะไรนะผมดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรเพราะว่าตอนนี้ ก็ รัฐบาลอาจจะเพิ่มหนี้ชั่วคราว แต่ว่าก็มีตัวที่จะลดหนี้ ของภาครัฐบาลได้อีกนะ ถ้าหนี้ หนี้เพิ่มทางหนึ่งลดทางหนึ่งมันก็ เจ้า นะครับ
คุณทักษิณคะรัฐบาลบริหารมาได้ประมาณสักหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วในวันสองวันมีข่าวปรับครมมาหนาหูนะคะที่ว่าเจ็ดเดือนมันถึงเวลาที่จะต้องมีการปรับโยกย้ายเลยนะคะ
ต้องถามนาย ต้องถามท่านนายก
ในส่วนตัวของท่านในฐานะที่เคยบริหารประเทศมาคิดว่าระยะเวลาเจ็ดเดือนมันเหมาะสม
ไม่ เออมันมัน
มันเหมาะไหมคะว่าถ้าเกิดจะขยับปรับเปลี่ยน
ก็ คือ ต้องแล้วแต่ท่านนายกท่านนายกอาจจะทำงานแล้วมองว่าอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน บ้างก็เป็นเรื่องที่ท่านนายกจะต้องคิดแล้วก็ เสนอพรรคแต่ละพรรคร่วมแล้วก็พรรคของเพื่อไทย
แต่ตามตามปกติแล้วระยะเวลาเจ็ดเดือนเนี่ยถ้าเกิดจะปรับเลยมันจะทำให้เกิดการทำงานที่แบบไร้รอยต่อเลยไหมคะ
มัน มันแล้วแต่บางบางทีก็ ไม่จะบางทีบางบางอย่างต้องรอนานบางอย่างไม่จำเป็นต้องรอ แต่วันนี้มันเศรษฐกิจมันช้าไปหน่อย
อืม
นะครับเพราะว่า ช่วงแรกคือรัฐบาล อาจจะใช้เงิน งบประมาณไม่ได้ เพราะมันรอนานไปหน่อยก็คือส่วนหนึ่งที่ปัญหาคือการลองลองงบประมาณอีกส่วนหนึ่งก็คือ ระบบราชการที่เปลี่ยนไปเยอะ เปลี่ยนไปเยอะทำให้การขับเคลื่อนทำลำบาก เพราะนั้นต้อง
ค่ะ
ต้องต้อง ต้อง กว่าจะลงตัวก็ใช้เวลา
ค่ะมันจะ
ส่วนตัวท่านมองว่าตอนนี้ถึงเวลาหรือยังครับ
ต้องถามท่านนายกครับผมผมผมเป็นกองเชียร์
ค่ะเชียร์เชียร์ไหมคะท่านทักษิณเชียร์ไหมคะ
เชียร์ ก็คุยกันเรื่อยๆฮะคุยกันเรื่อยๆมีอะไรก็คุยกันนะครับ
มา มามาเชียงใหม่รอบสองนี่มี plan ไปตรงไหนที่ไหนอะไรไงบ้างไหมคะคุณทักษิณ
มา มีงานนะมีงานมีงาน
จะไปวัดทำบุญประเพณีปีใหม่เมืองไหมคะ
มีงาน
ระวังระวังครับระวังระวัง
ใส่หนังครับข้าวมันไก่ใส่หนังครับ